สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเมนี่ชาแนล มื้อนี้มีอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้า กล่องปริศนาจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ นี่มาตามสายฝนเลยค่ะ สายฝนก็มา ของก็มาพร้อมค่ะ เอาสายฝนมาพร้อม มาเบิ่งจ้าว่ากล่องปริศนานี่คืออีหยังเด้อจ้าเด้อ เรามาเปิดมาลุ้นไปด้วยๆกันเลยค่ะ แกะกล่องเลยจ้าพี่น้องจ้า มีกล่องปริศนาอีกแล้ว เรามาดูกัน ลุ้นไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้โห พี่น้อง แทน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  แม่นหยังเนาะบัดนี้ ปาดโธ่ พี่น้องจ๋า มาเบิ่งอันนี้ มันสิบ่ระเบิดใส่หน้าบ่นี่ <laughs> โอ้ย ไส้กรอกจ้ะพี่น้องจ๋า ไส้กรอกพี่น้อง เป็นไส้กรอกจ้า จากพี่ตูนนะคะ ใส่เบิ่งอ่านชื่อก่อน พี่ตูนค่ะ เดี๋ยวนะคะ เบิ่งพี่น้อง ไส้กรอกกะสิพอดีแหละจ้า มาฮอดนี่ โอ้ย ลุ้นกันแล้ว ปานได้ขึ้นสวรรค์จ้าพี่น้องจ๋า มีแนวกินแซ่บๆจากอีสานจ้าพี่น้องจ๋า จาก FC ผู้ใจดี พี่สาวที่ใจดีค่ะ เพิ่นให้การสนับสนุนสาวเมนี่ ซื้อไส้กรอกพี่ตูน ฝากส่งมาให้เด้อค่ะ กะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่แก้วนะคะ พี่แก้วหรือว่าดอกบานไม่รู้โรยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนสั่งไส้กรอกให้จ้า มื้อวานกะปลาร้ากับขนมจีน สาวเมนี่มีของมาเซอร์ไพรส์ซุมื้อซุมื้อเลยจ้าพี่น้องจ๋า ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอให้พี่แก้ว ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อค่ะ พี่แก้ว ขอให้พี่แก้วร่ำรวยเด้อค่ะ ให้มาเท่าใดก็ให้กลับไปหาพี่แก้วเท่านั้นเด้อค่ะ ได้หลายกว่าอีกร้อยเท่าพันเท่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสาธุโลก ในโลกนี้จงปกปักรักษานะคะ พี่แก้วให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ฝากถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน เพิ่นจงไปปกปักรักษาพี่ ให้มีแต่ความเจริญความสุข เนี่ย ไอ้ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเฮ็ดงานหยังก็ให้ ร่ำรวยเด้อค่ะพี่แก้วให้ได้เงินหมื่นล้านพันล้านเป็นเศรษฐีเด้อค่ะกับการที่พี่ให้ของ แล้วก็ ให้การสนับสนุนสาวมินี่เด้อค่ะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนำล่ะค่ะ FC ที่น่ารักสู่ผู้สู่คนหั่นล่ะค่ะกะ ซอยยู่ซอยสู้กันเนาะค่ะเบิ่งแยงกันไปเนาะจ้ามากกะกดไลค์กดแชร์ให้เมเด้อค่ะเด้อเข้ามาทักทายก็ได้จ้าให้เป็นกำลังใจสาวเมนี่เด้อค่ะบัดนี้ก็สิได้ ขอบคุณอีหลีเด้อค่ะพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยขอบคุณพี่สาวอีหลีจ้ารับเอาเด้อค่ะรับเอาพรเด้อค่ะรับเอาเลยเงินพันล้านหมื่นล้าน แสนล้านพี่แก้วจ้ากับความสุขกับความแข็งแรงนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะรับเอาเด้อจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็เบิ่งอยู่เนาะจ้าเนาะว่าผู้ใดเป็นจังใดแม่นบ่จ้าทำดีได้ดีจ้าพี่น้องจ้าทำบุญก็ได้บุญทำทานก็ได้ทานนะคะเนาะ ค่ะสำหรับกะอวยพรเรียบร้อยแล้วกะอวยพร FC ทุกๆท่านพร้อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะสาวมินี่กะสิ เดี๋ยวสิได้เมนูอีหยังต่อไปกะมาเบิ่งเด้อค่ะเป็นไส้กรอกจ้าพี่น้องจ้านี่มันแซ่บเด้กะสิพอดีหั่นล่ะจ้าพี่น้องส่งมากะสิ ส้มพอดีเนาะจ้าพุ่นน่ะพี่น้อง มันสิแกะเบิ่งกันนะกะสิกินบ่เบิดกินบ่ทันดอกจ้า กะสิได้แบ่ง ให้อันเพื่อนบ้านล่ะค่ะเพราะว่าถ้าหนูเองกะสิให้ได้ผู้เพิ่นให้ได้บุญหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ นี่เพิ่นก็ใส่ถุงซีลอย่างดีเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นบ่จ้านี่คือสิเปรี้ยวพอดีล่ะจ้า เดี๋ยวสาวมินี่ก็สิ เอาออกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าเนาะอันนี้เฝ้ามารีวิวให้เลยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเลยเด้อจ้านี่กะรีวิวขอบคุณพี่แก้วหลายๆจ้ะ พักเที่ยงเลยค่ะก็เลย แกะทำเฮ็ดอันคลิปรีวิวนี่ไส้กรอกให้เลย เพิ่นแฮงอันคิดนำอยู่จ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ดิค่ะ ปาโทจักถุง2 4 2 4 6 8 10ถุงจ้ะพี่น้องถุงแบบนี้10ถุง สาวมินี่กะสิทอดสิย่างแล้วก็สิขัวใส่หมักแตงเด้พี่น้องผู้ใดเคยกินจ้ะ หนูไปอยู่ชัยภูมิเด้อจ้ะบ้านแฟนหนูอะ เพิ่นขัวใส่บักแตงแซ่บอยู่เด้จ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสาวมินี่สิลองเฮ็ดสิเฮ็ดอยู่จ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยได้กินดอกค่ะเพราะว่าสาวมินี่ก็โดนๆได้กลับบ้านเทื่อนึงขนาดสกลนครก็2 ปีพุ่นเด้พี่น้องได้กลับบ้าน แต่อยากหัวบ่ ว่าปีที่จริงเฮ็ดงานกะสิปีเว้นปีเด้ค่ะ ว่าสิกลับเนาะค่ะ สาวเมนี่กลับบ้านกะปีเว้นปี แต่ว่าเผอิญปีเนี่ยมันติดโควิด สาวเมนี่บ่ได้กลับบ้านก็กลายเป็นว่าเกือบ 3 ปีแล้วเด้ค่ะพี่น้องคะ กะสิปีหน้าพู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้กลับบ้านกลับสกลนครเด้อค่ะ บ้านเกิดอยู่สกลนคร อำเภอคำตากล้านะคะ อยู่บ้านแพทย์ บ้านประชาสามัคคีจ้ะพี่น้อง ถ้า FC ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลกะคันยามเมือบ้านกะไปเล่นนำสาวเมนี่ได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวพุ้นละกะสิปีหน้าละจ้ะพี่น้อง คันเบิ่งก่อนว่าจักสิได้กลับตอนใดเนาะจ้ะ สาวเมนี่ยกซะก่อน ขอถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ โอเค เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ กะคลิปนี้กะไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ กะมารีวิวนะคะ กล่องปริศนาอีกหนึ่งกล่องที่พี่สาวใจดีฝากมาให้นะคะ กะขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ที่มีความเมตตากรุณา ความสนับสนุนที่เอ็นดูน้องคนนี้นะคะ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ที่ให้การสนับสนุน ได้เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาคุยอะไรต่างๆ นะคะ ก็คลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ